ในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ มันก็ได้มีข่าวซุบซิบออกมาจากวังอันหนึ่งที่ก็แบบได้โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะ นั่นก็คือเรื่องราวของการที่กษัตริย์มาเลเซียนะครับ อยู่ๆท่านเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศสละราชสมบัติคือทิ้งไปทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยได้มีเรื่องราวดราม่าของการที่ท่านน่ะไปแอบคบกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ที่เขาว่ากันว่าเธอน่ะก็เป็นสายลับของรัสเซียด้วยนะ มันก็เลยได้ทำให้ชื่อเสียงของท่านเนี่ยเสื่อมเสียก็เลยแบบกษัตริย์ไปคบกับผู้หญิงคนนี้ทำไมทิ้งนางไปทิ้งนางไปแต่กษัตริย์ก็แบบไม่ทิ้งพระนางนะครับ หากแต่ว่าได้ทรงสละราชสมบัติลงมาเพื่อแบบความรักที่มีต่อแม่นางสาวสวยคนนี้อย่างจริงใจนะครับผม เพราะแบบถ้าหากไม่รักจริงก็คงไม่สละราชสมบัติลงมาหรอกใช่ไหม หากแต่ว่าไม่นานหลังจากนั้นนะครับ แม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นั้นเนี่ยอยู่ๆก็ได้ถูกกษัตริย์คนเดิมนี่แหละเขี่ยออกไปจากวังซะงั้นเลยพร้อมกับลูกของเธอที่เธอก็ได้อ้างว่ามีสิทธิ์จะได้ขึ้นมาครองราชย์เป็นกษัตริย์ด้วยนะครับ คือแบบอะไรกันล่ะนี่มันได้เกิดอะไรขึ้นในวังมาเลเซียนะครับผมเราก็มาฟังเรื่องราวความดราม่าครั้งนี้แบบละเอียดกันเลยดีกว่า กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับ โดยเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดอย่างจริงจังเนี่ยนะครับ แอดก็จะต้องขออธิบายความงงๆของการขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของมาเลเซียกันหน่อยนิดหนึ่งแล้วกันนะ ที่แบบมันจะค่อนข้างแตกต่างกับความเข้าใจของเราทั่วไปในการเป็นกษัตริย์เลยที่แบบปกติแล้วอะคนที่เป็นกษัตริย์จะครองดินแดนไหนเนี่ยเขาก็จะมีอำนาจอยู่ไปจนแก่ตายแล้วพอเขาตายไปเสร็จเนี่ยก็จะผลัดอำนาจให้กับลูกหลานอะไรไปใช่ไหมครับหากแต่ว่ามันไม่ใช่กับประเทศมาเลเซียครับผมเพราะว่าตำแหน่งกษัตริย์ของมาเลเซียเนี่ยมันจะมีการสลับเปลี่ยนใหม่ในทุกๆห้าปีอ่ะคล้ายๆกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีอะไรแบบนี้นะครับเนื่องด้วยว่ามาเลเซียเนี่ยเขาจะมีการปกครองแบบเป็นรัฐหลายๆรัฐไงที่แต่ละรัฐนะครับมันก็จะมีสุลต่านเป็นของตนเองหรือว่าราชวงศ์อะไรประจำท้องถิ่นเนี่ยแหละที่แต่ละราชวงศ์นะครับก็จะมีอำนาจพอๆกันเลยดังนั้นเองเพื่อเป็นการแบบ ป้องกันไม่ให้ราชวงศ์แต่ละราชวงศ์ลุกขึ้นมาตบตีกันนะครับมาเลเซียเนี่ยก็เลยมีกฎที่แบบเขาจะสลับเปลี่ยนองค์กษัตริย์นะครับก็คือผลัดเปลี่ยนไปนำเอาสุลต่านจากราชวงศ์นี้ขึ้นมาเป็นห้าปีบ้างพอครบห้าปีเสร็จแล้วก็มีการโหวตใหม่ว่าจะมีสุลต่านจากรัฐไหนเนี่ยได้ขึ้นมาครองเป็นตำแหน่งกษัตริย์ของมาเลเซียอีกนะครับผมซึ่งตำแหน่งกษัตริย์ของมาเลเซียเนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาจะเรียกว่า ยังดีเปอร์ตวนอากงนะครับคืออากงที่ว่าเนี่ยไม่ใช่อากงที่แปลว่าคุณปู่นะแต่มันจะหมายถึงพระองค์ผู้กลายเป็นเจ้าหรือกษัตริย์เหนือกษัตริย์อะไรแบบนี้นะครับผมนั่นแหละก็จะเป็นการผลัดเปลี่ยนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เอาเป็นว่านั่นแหละครับเมื่อเราเข้าใจกันแล้วว่าระบบกษัตริย์ของมาเลเซียเป็นยังไงเนี่ยเราก็มาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่ากับ รูปภาพหลุดอันหนึ่งที่เหมือนจะเป็นข่าวฉาวดังไปอย่างมากทั่วมาเลเซียเลยนะ เพราะว่ารูปนั้นเนี่ยมันคือรูปของภรรยาลับของกษัตริย์มาเลเซียในตอนนู้นนะครับ ที่มีพระนามว่า สมเด็จพระราชาธิบดี Muhamed 5 นะครับ หรืออาจจะขอเรียกสั้นๆตลอดทั้งคลิปว่า องค์ราชาก็แล้วกันนะครับ นั่นแหละ ซึ่งเนื้อหาในข่าวที่ว่านั้นนะครับ ก็บอกว่าไอ้ผู้หญิงที่เราได้เห็นอยู่กำลังใส่เสื้อแต่งงานอยู่กับองค์กษัตริย์ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นภรรยาลับๆที่องค์กษัตริย์อ่ะ ได้แอบเก็บมาอยู่ในวังนานแล้วกว่าหลายปีด้วยนะครับ โดยที่ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือมาเลหรือว่าคนในวังเนี่ยก็ไม่ทราบกันเลยโอ้ my god แล้วไอ้งานแต่งที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นงานแต่งที่พระองค์กษัตริย์เนี่ยได้ทรงบินไปแต่งลับๆกับแม่สาวนางแบบชาวรัสเซียเนี่ยอยู่ถึงประเทศของนางเลย หากแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกมือดีนะครับไปแอบเก็บภาพถ่ายมาได้แล้วก็ทำภาพเนี่ยหลุดออกมาจนกระทั่งมาถึงกับสังคมมาเลเซียได้เห็นแบบชีวิตลับๆของกษัตริย์องค์นี้เนี่ยแหละครับเรื่องราวมันก็เลยโป้ออกมาเลย ซึ่งเอาจริงๆไอ้ตอนแรกๆที่ข่าวนี่มันได้โบ๊ะออกมานะคนมาเลเซียนะครับก็ไม่อยากจะเชื่อกับเรื่องดังกล่าวด้วยว่าแบบมันเป็นข่าวจริงเหรอมันต้องเป็น fake news แน่เลยเพราะแบบ คนบ้าอะไรจะแอบอยู่ในวังกษัตริย์ได้เป็นหลายปีโดยที่ไม่มีใครเห็นเลย หรือจะบอกว่าในวังของกษัตริย์มาเลเซียเขามีห้องลับๆอะไรเอาไว้เก็บเมียอย่างนั้นเหรอแล้วประเด็นก็คือไอ้องค์กษัตริย์ที่พวกเขาได้กล่าวถึงในตอนนั้นอยู่นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย ท่านก็เป็นองค์กษัตริย์ที่เป็นที่รักของชาวมาเลเซียด้วยนะโดยเฉพาะกับผู้คนในรัฐของท่านที่ท่านได้เป็นตัวแทนมาเลยก็คือรัฐกลันตันนั่นเองนะครับผม ก็คือเรื่องราวขององค์กษัตริย์ดังกล่าวหรือว่าสมเด็จพระราชาธิบดี Muhamed 5 เนี่ยก็ว่ากันว่าในตอนที่ท่านได้เป็นสุลต่านอยู่ยังรัฐของท่านนะท่านก็เป็นสุลต่านที่แบบดีแล้วก็เห็นใจประชาชนอะไรมาตั้งแต่ตอนที่ท่านเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นองค์สุลต่านประจำรัฐใหม่ๆเลยนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นมันจะมีช่วงหนึ่งที่มาเลเซียเนี่ยเขามีข่าวการโกงกินคอร์รัปชันอะไรแบบสูงปรี๊ดในรัฐบาลเลยใช่ไหมองค์สุลต่านเนี่ยก็แบบ อยากจะช่วยประชาชนของพระองค์นะแต่ก็แบบจะไปช่วยสั่งให้คนคนนี้เขาไม่คอร์รัปชันอะไรมันก็จะกระไรอยู่มันก็คงสั่งไม่ได้หรอกท่านก็เลยด้วยสปิริตของตนเองครับงั้นเราเนี่ยก็ลดเงินเดือนของเราเลยเพื่อที่จะนำเอาเงินเดือนของกษัตริย์ในส่วนที่ลดไปนะครับไปช่วยกับประชาชนนะครับผม ซึ่งแบบก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ค่อยจะมีผู้นำคนไหนของโลกหรอกที่เขาจะยอมสละความสะดวกสบายอะไรแบบเนี้ยเพื่อประชาชนนะครับผม นอกจากนั้นเองก็ว่ากันว่าองค์กษัตริย์องค์นี้นะครับท่านก็เป็นคนที่ติดดินมากเลยก็คือในสมัยที่ท่านยังเป็นสุลต่านประจำรัฐอยู่นะเวลาที่ท่านออกไปเดินอะไรไปไหนเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีการ แห่ออกมาแบบเป็นคนในวังต้องแห่มีขบวนเสด็จอะไรแบบนี้หรอกแต่ท่านน่ะก็มักจะเดินออกไปแบบเต้าเต้าสองเท้าเปล่านะครับที่บางทีท่านก็ไปตามมัสยิดชุมชนไปละหมาดอะไรรวมๆกับชาวบ้านด้วยซ้ำในเสื้อผ้าที่แบบธรรมดามากเลยคือถ้าหากใครไม่รู้จักหน้าตาท่านว่าท่านเป็นกษัตริย์หรือเป็นองค์สุลต่านอะไรประมาณนั้นนะก็จะคิดว่าเป็นแบบลุงข้างบ้านที่ไหนมาละหมาดก็ได้นะครับผมนั่นแหละด้วยเหตุนี้เองนะครับมันก็เลยได้ทำให้ตอนที่สุลต่านผู้นี้ได้ขึ้นมาครองตำแหน่งยังดีเปอร์ตวนอากงหรือว่าองค์กษัตริย์แห่งมาเลเซียนี่แหละนะครับ ท่านเนี่ยก็จะเป็นคนที่ผู้คนได้ปลื้มปิติแล้วก็ชื่นชอบอย่างมากเลยโอ้โอ้โอ้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับพระองค์เวลาที่คนมาเลจะพูดถึงพระองค์นะครับก็คือ ท่านเนี่ยจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ปกครองมาเลทั้งๆที่ยังโสดอยู่เลยนะครับคือยังไม่ได้มีราชินีอะไรคู่กายในตอนที่ท่านมารับตำแหน่งซึ่งก็ต่างกันกับพวก กษัตริย์คนอื่นๆที่ได้ขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะครับที่นั่นแหละมันก็ยิ่งทำให้ท่านได้ดูฮอตฮิตขึ้นไปอีกนะครับคือแบบแหมชายโสดมาเป็นกษัตริย์ยังไม่มีตำแหน่งพระราชินีอะไรประมาณนั้นไงคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยองค์กษัตริย์ท่านนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยท่านก็เหมือนจะเคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็เป็นการแต่งงานกับผู้หญิงไทยด้วยนะครับผมแต่ก็เหมือนกับว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวการหย่าร้างกันไปเนื่องจากในข่าวเขาบอกว่าเหตุการณ์หย่าร้างมันก็เกิดขึ้นมาจากหญิงที่แต่งงานมาด้วยเนี่ยก็อยู่กินกันมานานแล้วแต่ก็ไม่สามารถให้บุตรกับกษัตริย์ได้สำเร็จไงก็เลยต้องหย่าร้างอะไรกันไปนั่นแหละครับในตอนที่องค์กษัตริย์ท่านนี้ได้มาครองตำแหน่งเป็นกษัตริย์แห่งมาเลเซียเนี่ยท่านก็เลยยังโสดๆอยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งนั่นน่ะมันก็คือเรื่องราวเบื้องหน้าที่ชาวมาเลเซียได้รับรู้นะครับที่ถ้าหากแอดพูดมาแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่ามันก็ต้องมีเรื่องราวเบื้องหลังอยู่ด้วยใช่ไหมครับผม ก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับองค์กษัตริย์ท่านนี้นะครับท่านก็ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ท่านก็คงไม่อยากจะเปิดเผยบอกใครหรอกนั่นก็คือเรื่องราวของการที่ท่านเนี่ยได้แอบซุกภรรยาคนหนึ่งที่แบบเป็นถึงนางแบบเซ็กซี่สัญชาติรัสเซียเลยนะครับเอาไว้ในวังของพระองค์ครับซึ่งเมื่อพูดมาถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าฮะเป็นถึงนางแบบรัสเซียเลยเหรอแล้วทั้งคู่เนี่ยได้ไปเจอกันมาตอนไหนนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ คือแม่สาวชาวรัสเซียที่บอกว่าเป็นนางแบบเนี่ยนะเธอก็มีชื่อเต็มๆว่า Oksana Voevodina นะครับผมซึ่งก็ว่ากันว่าแต่เดิมทีเนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงที่แบบสวยแล้วก็ค่อนข้างจะรวยอยู่แล้วคนหนึ่งของรัสเซียเนี่ยแหละคือเติบโตมามีพ่อแม่ที่แบบก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับผม นั่นแหละมันก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาพอเธอเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นนะแม่นางสาวชาวรัสเซียผู้นี้ก็สามารถออกไปศึกษาต่ออย่างนอกได้ก็คือไปยังออกซฟอร์ดของประเทศอังกฤษนะครับผมแล้วก็เหมือนกับ หน้าตาของเธอเนี่ยมันจะดีเป็นที่สวยถูกใจอะไรของใครหลายๆคนไงในเวลาต่อมานะครับแม่นางผู้นี้เนี่ยก็เลยได้ไปประกวดเป็นนางแบบรัสเซียชนะเป็นแบบ beauty queen ของรัสเซียอะไรประมาณนั้นหรือว่ามาทำอาชีพเป็นนางแบบต่ออยู่ยังอังกฤษยังไงล่ะแล้วก็ทำงานได้แบบดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมทว่าตลอดเวลาที่เธอทำอาชีพนางแบบมานะครับก็เหมือนกับเธอเนี่ยไม่อยากจะมีแฟนหรือไม่อยากจะตกลงปลงใจเป็นฝั่งฝากับชายใดเลยเพราะอันนี้จากคำสัมภาษณ์ของเธอนะครับเธอก็บอกเหมือนกับเธอรู้ว่างานการเป็นนางแบบของเธอเนี่ยมันค่อนข้างจะดูกึ่งกึ่งหลั่นล้านิดหน่อยไงล่ะไอ้ชายใดที่จะมาเป็นแฟนเธอก็คงจะอารมณ์ที่หึงบ่อยๆซึ่งก็อาจจะนำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทกันในคราต่อมานะครับนั่นแหละแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียคนนั้นเนี่ยเธอก็เลยอยากจะขออยู่เป็นโสดแบบยาวๆกันไปซะเลยครับจนกระทั่งมันได้มาถึงครั้งหนึ่งที่เธอมีอายุสักประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยแหละก็เหมือนกับว่าแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นี้นะครับเธอก็จะได้ถูกว่าจ้างให้ไปเป็นนางแบบในงานเลี้ยงของคนรวยๆกันยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่เขาบอกว่าไองานนั้นเนี่ยมันจะเป็นงานแบบ นาฬิกาแบรนด์ดังอะไรที่เขาจะเชิญแต่พวกคนรวยๆหรือว่าลูกค้ากิตติมศักดิ์ของนาฬิกานั้นเนี่ยไปร่วมงานกันนะครับผมซึ่งบรรยากาศงานจะเป็นยังไงจริงๆเนี่ยแอดก็ไม่เคยรู้หรอกนะครับเพราะแบบนาฬิกาที่แอดใช้ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นแบบซื้อมาจากคลองถมหนึ่งร้อยบาทอยู่เลยคือเราไม่มีโอกาสได้ไปร่วมงานแบบนั้นแน่นะครับแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับพอหลังจากที่เธอได้ไปยืนเป็นเด็กพรีเซนเตอร์อะไรอยู่งานนั้นเรียกแขกในงานกันมาเสร็จนะครับมันก็เหมือนกับว่า รูปร่างหน้าตาของแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นี้ ก็จะไปถูกสเปคกับองค์กษัตริย์มาเลเซียผู้นี้เนี่ยแหละที่ตอนนั้นก็ได้แวะเวียนไปชมยังงานนั้นอยู่เลยนะครับผมก็เลยทำให้พอตอนที่งานมันได้จบแล้วเขาเหมือนจะมี after party อ่ะคือเป็นปาร์ตี้ให้ทุกคนที่ได้ไปร่วมงานนั้นนะครับได้เข้ามาดื่มมา drink แล้วก็มาคุยมารู้จักอะไรกัน ก็ว่ากันว่ามันเป็นตอนที่องค์กษัตริย์มาเลเซียนะครับก็ได้พุ่งเข้าไปแนะนำตัวให้กับแม่นางสาวชาวรัสเซียคนนั้นเนี่ยแหละครับประมาณว่าเอิมสวัสดีครับเป็นเกียรติที่ได้พบกับคุณมากเลยนะคุณรู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใครผมเป็นกษัตริย์มาเลเซียนะซึ่งแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียคนนั้นเธอก็แบบอ๋อเหรอคะถ้าคุณเป็นกษัตริย์เนี่ยฉันก็เป็นราชินีแห่งรัสเซียแล้วก็อู้หูหูคือเธอคิดเหมือนกับว่าไอ้ผู้ชายที่มาแนะนำต่อหน้าเธอเนี่ยเขาจะพูดเล่นๆแบบรวยเป็นกษัตริย์แล้วก็มาจากชาติมาเลเซียอะไรประมาณนั้นไงเธอก็เลยแบบโอเคงั้นฉันก็เป็นพระราชินีเหมือนกันเนื่องจากว่าฉันก็เป็น beauty queen หรือราชินีแห่งความสวยงามอะไรแบบนั้นไปก็คือพูดหยอกล้อหยอกเล่นนะครับหลังจากนั้นก็ chit chat อะไรกันไปในงานแลก contact กันไปเรียบร้อยครับก่อนที่ แม่นางแบบสาวชาวรัสเซียคนนั้นนะพอเธอกลับมาถึงห้องแล้วเอาไอ้ contact ของชายที่เธอคุยมามาเช็คดูนะครับเธอก็อึ้งเลยว่าเอ้ย ปลวกแล้วไงไอ้คนที่เขาบอกว่าเป็นกษัตริย์ชาวมาเลเซียเนี่ยเขาเป็นกษัตริย์มาเลเซียจริงๆเหรอเนี่ย นั่นแหละครับเธอก็ได้อยู่ในโมเมนต์อึ้งสักพักหนึ่งเลยและหลังจากนั้นนะครับก็ว่ากันว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้คบติดต่อกันแล้วก็แบบคบกันเป็นแฟนเลยว่างั้นเถอะครับซึ่งเอเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวซุบซิบถกเถียงกันอยู่ระหว่างชาวมาเลเซียนะว่าแบบ จริงเหรอที่แม่นางผู้นี้เนี่ยจะได้คบกับเขาเพราะแบบความรักจริงๆเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอ้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอก็ไม่อยากจะคบกับผู้ชายเลยเลยเพราะกลัวผู้ชายจะหึงผู้ชายจะอะไรแบบนี้แต่พอมาเจอกับกษัตริย์มาเลเซียที่แบบร่ำร่ำรวยรวยหน่อยก็ดันไปคบกับเขาซะงั้นผู้หญิงแบบนี้เนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่แบบจะไปเกาะผู้ชายกินสมบัติอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าอายุของทั้งคู่นะครับเอาจริงๆเนี่ยก็แตกต่างกันราวกับจะเป็นพ่อลูกกันได้เลยแล้วทำไมนางแบบสวยๆแบบเนี้ยจะต้องยอมไปคบกับคนที่อายุมากกว่าตนเองด้วยล่ะถ้าหากว่าเธอไม่ได้หวังอะไรแนวนั้นใช่ไหมครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงแท้ประการไหนนะคือว่ามันก็อาจจะมีความรักที่ได้เกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่จริงๆก็ได้แต่ด้วยความที่แบบอายุมันต่างกันไงไอ้ข่าวแนวนี้เนี่ยก็เลยมักจะมีการซุบซิบขึ้นมาตลอดแหละ แต่เอาเป็นว่าไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามนะครับก็ว่ากันว่าในเวลาต่อมาเนี่ย สุลต่านองค์นี้นะครับก็ได้ไปชวนให้แม่นางแบบสาวชาวรัสเซียเนี่ยแหละเข้ามาแต่งงานอยู่กันด้วยในวังเลยมาเป็นแบบบาทบริจาริกาอะไรให้กับองค์กษัตริย์นะครับโดยที่เธอเนี่ยจะต้องยอมรับข้อแม้อยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง เธอเนี่ย จะต้องผันตัวมาเป็นอิสลามแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่อะไรเหมือนกับคนมุสลิมเขาทำกันนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเราก็เข้าใจได้แหละว่าศาสนาอิสลามเวลาใครเขาจะแต่งงานเข้ามาใช่ไหมก็จะมีกฎว่าคนที่จะแต่งเข้าเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนตัวเป็นอิสลามไม่งั้นก็จะไม่สามารถแต่งงานกันได้อะไรประมาณนั้นก็โอเคแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นั้นเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนศาสนาตนเองให้มาเป็นอิสลามแล้วก็มาทำตัวเป็นมุสลิมที่ดีอะไรกันพร้อมกับเปลี่ยนชื่อตนเองให้มันเป็นแบบอิสลามด้วยนะครับมีนามว่า Rihana Oxana Petra ครับซึ่งแบบ ริฮานน่านี่มันเป็นชื่อแบบภาษาอาหรับแล้วเนี่ยทำไมพอพูดถึงริฮานน่าทีไรแอดจะนึกถึงอะไรไปอีกแบบนึง แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับไอ้ข้อแม้ข้อนี้เนี่ยก็พอจะรับได้อยู่นะครับแต่ว่าไอ้ข้อแม้ข้อที่สองเนี่ยสิ มันก็ค่อนข้างจะงงๆหน่อยนะว่าทำไมองค์กษัตริย์ต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะก็คือ ถ้าหากเธอได้เข้ามาอยู่ในวังของสุลต่านแล้วนะครับก็ว่ากันว่าเธอเนี่ย จำเป็นจะต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆให้ได้ครับคือห้ามให้คนในวังเนี่ย เข้ามาเห็นตัวเธอเลยแม้กระทั่งว่าจะเป็นพวกคนชงคนใช้อะไรของในวังก็ตามนะครับซึ่งแบบอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะทำไปได้ยังไงคือหลบอยู่ในวังเป็นปีๆโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเนี่ยนะแล้วแบบมันจะไม่มีอารมณ์แบบระหว่างพวกคนใช้กันหรือว่าเฮ้ยแกแกแก แกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมนั่นน่ะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่วิ่งเข้าไปในห้องของสุลต่านเอ๊ะแต่ว่าเราไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นมาก่อนเลยนะหรือว่ามันจะเป็นผีประจำวังอะไรกันแบบนั้นนะครับแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่าเธอกับสุลต่านเนี่ยได้ใช้วิธีในการซ่อนตัวยังไงนะครับเรื่องราวของแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นี้ก็เลยเงียบอยู่ในวังแบบไม่มีคนในวังได้รับรู้มานานมากเลยนะครับคือว่ากันว่าแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียเนี่ยก็แต่งงานเข้ามาในวังกันแบบเป็นพิธีแต่งงานลับๆรู้กันแค่เธอกับองค์สุลต่านแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตแบบ อยู่อย่างราบรื่นหลบๆแอบๆทั่วไปในวังจนกระทั่งเธอเนี่ยได้ท้องขึ้นมานั่นแหละครับผม มันก็เลยเหมือนกับจะมีไอเดียที่อันนี้ไอ้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไอเดียจากฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายชายนะที่พวกเขานะครับอยากจะมีงานแต่งงานอะไรกันแบบจริงจังที่แบบมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาร่วมอะไรกันคือง่ายๆว่าเป็นงานแต่งเหมือนกับที่คนหนุ่มสาวแต่งงานก็จะทำกันอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าว่าอย่างที่บอกใช่ไหมครับว่า องค์กษัตริย์เนี่ยก็จำเป็นจะต้องหลบเถยพ้นจากทั้งสายตาของประชาชนแล้วก็คนในวังนะสิดังนั้นถ้าหากจะแต่งงานอันนี้ในมาเลเซียเนี่ยมันก็คงจะดูไม่งามอย่างแน่นอนความลับก็จะโบ๊ะหมดใช่ไหมครับนั่นแหละทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจบินไปแต่งงานกันลับๆถึงนู่นรัสเซียบ้านเกิดของแม่นางแบบสาวเลยนะครับ ที่ก็ว่ากันว่าในงานตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับแม่นางแบบสาวนะครับก็จะมีการชักชวนทั้งเพื่อนๆญาติสนิทอะไรของพวกเธอมาเยอะแยะเลยนะครับแต่กลับกันกับทางกษัตริย์มาเลเซียครับคือเหมือนกับกษัตริย์มาเลเซียเนี่ยก็จะชวนแค่แบบคนที่รู้จักท่านสนิทสนิทใกล้ชิดเนี่ยมาแค่ไม่กี่คนแล้วก็เป็นแบบเพื่อนๆอะไรเท่านั้นเองนะครับผมถึงจะมาร่วมงานกันได้เพราะองค์กษัตริย์ก็คงมั่นใจแล้วแบบเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะไม่เอาข่าวอะไรพวกนี้ไปปล่อยหรอกนะครับหากแต่ว่าก็เหมือนกับ จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไม่รู้เลยว่าควรจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับหรือว่าเขาได้ระวังแล้วแต่รูปภาพของเขาเนี่ยมันดันหลุดออกไปในโพสต์โซเชียลนะครับเป็นรูปภาพแบบ กษัตริย์กำลังแต่งงานกับแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียพวกนี้แบบอยู่ในชุดแต่งงานฟุ้งฟิ้งกันเลยนะได้หลุดออกไปว่อนยังทั่วเน็ตของชาวมาเลเซียเลยนะครับที่ตอนแรกๆชาวมาเลเซียได้มองเห็นเนี่ยก็แบบเอ๊ะ เจ้าบ่าวหน้าตาคุ้นๆทำไมมันคุ้นๆจังเฮ้ยนี่มันกษัตริย์ของพวกเรานี่ว่าแล้วแบบเอ้าในในกษัตริย์ของเราเป็นเป็นโสดอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วท่านกำลังแต่งงานอยู่กับใครแล้วเนี่ย คนมาเลเซียในตอนนั้นนะครับก็เลยงงมากเลยว่าไอ้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกข่าวแนว fake news หรือว่ามันเป็น เอ ไอ ที่ generate ภาพมาหลอกเราหรือเปล่าจนกระทั่งนั่นแหละครับพอในเวลาต่อมาหลังจากการสืบของชาวเน็ตนะเขาก็พบว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่หลอกนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงๆคือกษัตริย์ของเราเนี่ยได้แต่งงานกันแล้วแล้วเขาเนี่ยก็ได้เก็บเป็นความลับไม่บอกกับประชาชีซึ่งพอเรื่องมันได้โบ๊ะออกมาแบบนี้นะครับความเห็นของผู้คนเนี่ยมันก็เลยได้แตกต่างกันอย่างมากเลยคือมันจะมีการแยกเป็นสองฝ่ายแล้วก็คือหนึ่งฝ่ายที่ยินดีด้วยกับองค์กษัตริย์แล้วก็นางแบบผู้นี้นะเพราะแบบไอการที่คนสองคนจะแต่งงานกันมีความรักอะไรกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่สวยงามแล้วมันก็เป็นเรื่องราวของพวกเขาทั้งสองใช่ไหมครับ หากแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกไม่โอเคเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอย่างที่บอกอะเห็นว่าแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นี้นะครับเป็นเหมือนกับ gold digger หรือว่าพวกผู้หญิงขุดทองอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เช่นเคยกับเรื่องราวแนวดราม่าพวกนี้อะไรเกิดขึ้นนะครับที่เวลามันเกิดขึ้นมามันก็จะมีพวกแบบ ชาวเน็ตนักสืบอะไปขุดประวงประวัติอะไรของคนที่อยู่ในข่าวมาอย่างเยอะแยะเลยนะครับที่ในกรณีนี้ก็คือแม่นางนางแบบนี่แหละซึ่งเมื่อขุดไปนะก็เหมือนกับจะเจอรูปภาพแนว วาบหวิวอะที่แม่นางแบบคนนี้ได้ถ่ายมาแบบกระหน่ำเลยนะซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกเพราะว่าอาชีพที่เธอทำเนี่ยมันก็เป็นนางแบบอะไรพวกภาพถ่ายวาบหวิวอะไรเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งอย่างในวิธีการหากินของอาชีพเธอแล้วนะครับผม และเรื่องราวเหล่านั้นเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องราวของอดีตไปแล้วด้วยคือปัจจุบันเนี่ยเธอก็ได้ผันตัวมาเป็นมุสลิมแล้วก็ปฏิบัติตัวแบบอย่างตามงามตามแบบของอิสลามเลยคือไม่ได้มีการไปถกขาถกกระโปรงถ่ายแบบอะไรกันอีกแล้ว หาแต่ว่านั่นแหละมันก็ยังมีคนบางกลุ่มที่เป็นอนุรักษ์นิยมซึ่งเขาก็ไม่ปลื้มอยู่ดีนะครับว่าแบบ เราจะให้ราชินีของเราเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่เคยทำตัวหลั่นล้าอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วเนี่ยรับไม่ได้เดี๋ยวเอาเข้ามาในราชวงศ์ในราชวงศ์จะดูแปดเปื้อนอะไรกันคือตอนนั้นเนี่ยมันจะมีข่าวเล่าข่าวลือที่แบบลามปามไปบอกด้วยว่าจริงๆแล้วแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นี้เนี่ยเธออาจจะเป็นสายลับชาวรัสเซียที่ได้ปลอมตัวเข้ามาเพื่อแทรกแซงกิจการอะไรบางอย่างของมาเลเซียหรือเปล่านะครับคือมันเวอร์ไปขนาดนั้นเลยซึ่งแบบเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเพราะความกดดันหรืออะไรหรือเปล่าก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาหลังจากที่ข่าวนี้มันได้โบ๊ะเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ องค์กษัตริย์มาเลเซียเนี่ยท่านก็ได้มีการขึ้นมาแถลงการครั้งใหญ่เลยนั่นก็คือขึ้นมาประกาศสละราชสมบัติของพระองค์ลงเมื่อต้นปีของ สองพันสิบเก้า เลยนะครับซึ่งนั่นน่ะมันก็ทำให้พระองค์นะครับเป็นเหมือนกับกษัตริย์องค์แรกๆเลยที่ยอมสละตำแหน่งของกษัตริย์เนี่ยลงไปก่อนที่จะครบวาระห้าปีนะครับผม ซึ่งผลก็คือมันทำให้คนมาเลเซียหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มจะหันมาคิดแล้วว่าเอ๊ะ หรือว่าไอการแต่งงานระหว่างสองคนนี้เนี่ยมันจะเป็นเพราะเรื่องราวของความรักจริงๆคือกษัตริย์เนี่ยเขายอมรับไม่ได้เลยกับการที่แบบมีข่าวล่ำข่าวลืออะไรมาแบบนี้มาทำให้ชื่อเสียงของกษัตริย์เสียหายท่านก็เลยแบบสละราชสมบัติไปเพราะว่าท่านเนี่ยได้มีความรักแล้วก็อยากจะอยู่กับแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นี้จริงๆ หากแต่ว่าในเวลาต่อมาอีกไม่นานเท่านั้นแหละครับ มันก็มีเรื่องราวที่ได้ช็อกโลกอีกแล้ว นั่นก็คือองค์กษัตริย์มาเลเซียผู้นี้นะครับหลังจากที่ได้สละราชสมบัติลงมาเนี่ยท่านก็ได้บอกหย่าขาดกับแม่นางสาวชาวรัสเซียผู้นี้แบบทั้งๆที่เธอยังไม่ได้ทราบข่าวอะไรกันเลยนะครับก็โดนเทไปเรียบร้อยแล้วคือเหมือนกับว่าในกฎของศาสนาอิสลามเวลาเขาหย่าเนี่ยมันจะมีข้อให้ทำง่ายๆก็เพียงแค่ผู้ชายนะครับก็ได้กล่าวคำว่าทาลักทาลักทาลักที่แปลว่าปลดปล่อยขึ้นมาน่ะสามรอบแค่นั้นแหละครับเขาก็จะสามารถหย่ากับผู้หญิงคนที่เขาต้องการหย่าได้แล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องบอกกับผู้หญิงด้วยนะครับผม ที่หลังจากหย่าเสร็จเนี่ยองค์กษัตริย์นะครับก็ไม่มีการยอมรับลูกซึ่งได้เกิดขึ้นมากับแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นั้นด้วยว่าแบบเป็นลูกของทั้งสองหรือเปล่าซึ่ง มันก็เลยทำให้คนเขางงมากสิว่าอ้าวเฮ้ย เราจะหย่ากันไปทำไมล่ะแล้วที่ไอ้ประกาศสละราชสมบัติขึ้นมาเมื่อ ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้มันไม่ใช่การประกาศขึ้นมาเพราะความรักกันหรอเพราะแบบอยากจะประกาศแล้วกลับไปอยู่กับนางอะไรกันแบบนี้ หรือเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องราวของเกมการเมืองนะครับผม ซึ่งนั่นแหละเมื่อเวลามันได้ผ่านไปอีกไม่นานนะครับมันก็เหมือนกับจะมีเค้าลางอะไรที่มันเป็นกลิ่นตุตุออกมาจริงๆนะครับให้ประชาชนชาวมาเลเนี่ยได้รับรู้กันเลย นั่นก็คือเหมือนกับในเวลาต่อมาเนี่ยเขาจะมีการ ปล่อยวิดีโอลับของแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียนั้นให้ได้หลุดว่อนออกไปทั่วเน็ตครับโอ้ my god ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนั้นนะครับมันก็จะเป็นเนื้อหาแบบ แม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นั้นนะครับ ชีกำลังไปนัวเนียกับผู้ชายคนอื่นอยู่ครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิดีโออะไรที่แปลกพิลึกหรอกนะคือมันเหมือนกับจะเป็นรายการเรียลิตี้โชว์อันหนึ่งอะที่แม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นั้นก็เคยได้ไปร่วมก่อนที่เธอจะมารู้จักกับองค์กษัตริย์นะครับ แต่ทว่าเนื้อหาในเรียลิตี้โชว์นั้นเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างแบบค่อนข้างดูสองแง่สองง่ามหน่อยนะคือมันจะเป็นรายการแบบเอาหนุ่มสาวโสดๆน่ะมาอยู่ด้วยกันรวมๆกันในรีสอร์ทอะไรเดียวกันแล้วก็มาใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะมีฉากที่แบบอ่ะอาจจะใกล้ชิดกันบ้างนัวเนียกันบ้างเพื่อแบบสร้างเรตติ้งอะไรกันแบบนี้ที่เราก็ไม่รู้มันเป็นทีจริงทีเล่นนะเนอะแต่มันก็ว่ากันว่าจะมีฉากหนึ่งที่แบบแม่นางสาวชาวรัสเซียผู้เนี้ยเธอได้ไปแบบนัวเนียอะไรอยู่กับผู้ชายคนนั้นบนเตียงเลยนะครับคือมันจะไม่ใช่นัวเนียแบบลามปามไปถึงขั้นสิบแปดบวกนะคือมันจะแบบร่างกายถูๆโดนๆกันนิดๆอะไรประมาณนั้นนะซึ่งแบบอันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าองค์กษัตริย์มาเลเซียนะครับท่านจะเคยรู้เรื่องราวประวัติของแม่นางผู้นี้มาก่อนไหมคือบางสื่อเนี่ยก็บอกว่าพระองค์น่ะไม่รู้มาก่อนเลยนะครับพอองค์กษัตริย์ได้มารับรู้ที่ว่าโอ้ my god ไอคนที่เป็นภรรยาเราเคยไปทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วเนี่ยแล้วอย่างนี้ไอ้ลูกที่อยู่ในท้องของเธอซึ่งได้เพิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลูกจริงๆหรือเปล่านะครับนั่นแหละองค์กษัตริย์ก็เลยบอกหย่าขาดกับเธอไปเลยซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่ไปเช็คตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรกันเลยล่ะเพราะแบบการตรวจในยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับและท่านเนี่ยเป็นถึงกษัตริย์ก็สามารถทำการตรวจได้ครับผม ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรหากแต่ว่ามันจะมีข่าวที่ทำให้เรื่องนี้มันดูแซ่บไปมากกว่านั้นครับผม ก็คือในอีกไม่กี่ปีต่อมาหลังจากที่องค์กษัตริย์ได้บอกหย่ากับแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียนั้นไปแล้วนะครับ กษัตริย์เนี่ยก็ได้เปิดตัวองค์มเหสีองค์ใหม่ที่คราวนี้เนี่ยเปิดตัวแบบอย่างเป็นทางการเลยนะครับที่ก็เป็นแหม่มชาวฝรั่งอีกแล้วซึ่งคราวนี้เนี่ยก็มาจากชาติเช็กเลยนะครับมีนามว่ายานายาคุปโควาแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือเหมือนกับว่าแม่นางแหม่มสาวผู้นี้เนี่ยเธอก็จะเป็นอีกหนึ่งในภรรยาเก็บขององค์กษัตริย์นะครับที่ท่านเนี่ยก็ได้ซ่อนตัวจากประชาชนชาวมาเลเซียเนี่ยอยู่นานมาแล้วแล้วองค์กษัตริย์เนี่ยก็ได้ซ่อนพระนางมาอยู่นานก่อนที่ท่านจะไปคบกับนางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นั้นด้วยนะโอ้ my god คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียก็เท่ากับชู้อะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ ซึ่งเรื่องราวของมเหสีชาวเช็กผู้นี้นะครับเอาจริงๆตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียเลยก็คือพอองค์กษัตริย์ได้เจอเธอเอาเธอเข้ามาอยู่ในวังใช่ไหมกษัตริย์เนี่ยก็เก็บให้เธอเป็นความลับอยู่อย่างมากนะครับหากแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะให้รู้กันได้แค่คนในวังไงคือมีคนใช้อะไรก็ไปบริการอะไรแม่นางผู้นี้ได้จนกระทั่งมันก็มีทฤษฎีว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพอองค์กษัตริย์เนี่ยได้นำเอาภรรยาท่านใหม่ก็คือนางแบบสาวชาวรัสเซียเนี่ยเข้ามาในวังนะครับองค์กษัตริย์เนี่ยก็ไม่อยากจะให้ภรรยาอีกคนหนึ่งที่ท่านได้เก็บเอาไว้อยู่เนี่ยได้รับรู้นะครับก็คือถึงแม้ว่าตามกฎของศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะให้ผู้ชายมีภรรยาได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับแต่แบบมันก็ต้องถามผู้หญิงก่อนด้วยไงว่าผู้หญิงอยากได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแล้วด้วยความที่ว่าแม่ภรรยาอีกคนนึงเนี่ยเธอเป็นสาวชาวเช็กอ่ะเธอก็คงจะมีไอเดียแบบฝรั่งนั่นแหละที่ก็ไม่อยากได้อีกคนหนึ่งเข้ามาเป็นภรรยาร่วมบ้านน่ะแต่ว่าองค์กษัตริย์เนี่ยก็อาจจะอยากได้ไงอันนี้ก็คือต้องวงเล็บไว้ก่อนนะมันเป็นข่าวซุบซิบในวังเขาก็เลยบอกว่าองค์กษัตริย์เนี่ยก็เลยได้แอบแม่นางสาวชาวรัสเซียเนี่ยให้ได้เก็บตัวอยู่เงียบๆห้ามพูดหรือห้ามได้ไปโผล่หน้าอะไรเลยแม้กระทั่งจะให้คนใช้ได้เห็นนะครับเพราะแบบไอ้พวกคนใช้ในวังเนี่ยเราก็น่าจะรู้ๆกันใช่ไหมเนี่ยตัวดีเลยแหละแหล่งข่าวนะครับและมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่พอคนใช้ในวังเขาอยู่มานานเขารู้จักกับภรรยาองค์แรกเยอะแล้วเขาก็คงจะเป็นแบบสมุนของภรรยาองค์แรกอ่ะพอมีข่าวอะไรในวังแปลกๆอย่างเช่นแบบองค์กษัตริย์ได้นำภรรยาอีกคนเข้ามานะครับก็จะเป็นไปได้ใช่ไหมที่คนใช้เนี่ยก็อาจจะนำเอาข่าวอ่ะไปบอกกับภรรยาองค์แรกนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าไอ้แผนการนี้เนี่ยมันจะสำเร็จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ต้องบอกว่าตามข่าวซุบซิบนะเขาบอกว่าไม่นะครับเพราะว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้พวกนางในวังที่เป็นนางรับใช้พวกนั้นอ่ะก็คงจะไปเผลอรับรู้ความลับของการที่มันมีหญิงชาวรัสเซียนะได้เข้ามาอยู่ในวังเหมือนกันแล้วเขาก็คงจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปปากสว่างบอกกับภรรยาองค์แรกอะไรไปนะครับแล้วก็ว่ากันว่าไอ้เรื่องราวของวิดีโอหลุดตัวนั้นนะจำได้ไหมที่มันเป็นเรียลิตี้โชว์ที่มีแม่นางแบบสาวชาวรัสเซียแบบไปถ่ายนัวเนียกับผู้ชายคนหนึ่งนะก็ว่ากันว่านั่นแหละครับมันอาจจะเกิดจากการที่ ภรรยาองค์แรกเนี่ยได้ไปทราบข่าวมาว่ากษัตริย์ได้นำเอาหญิงชาวรัสเซียเข้ามาอยู่ในวังนะครับเมียหลวงเนี่ยก็อาจจะไม่พอใจเมียน้อยครับแล้วก็ไปคุยข่าวประวัติชีวิตอะไรเนี่ยจนกระทั่งแอบปล่อยวิดีโอ หลุดออกมาเพื่อสร้างชื่อเสียให้แก่แม่นางแบบสาวชาวรัสเซียผู้นั้นนะครับ ก็คือเตะตัดขาไว้ก่อนว่างั้นเถอะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเรื่องในวังที่แท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นยังไงกันนะครับ เพราะแบบไอ้ข่าวที่เราได้ยินมาเนี่ยครึ่งๆเลยนะครับ มันก็จะมีทั้งเรื่องราวของการซุบซิบบ้างมาปะปนกันกับการลากเรื่องความเป็นจริงให้เป็นแบบแนวจินตนาการนิยายแฟนตาซีอะไรไป แต่ ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวข่าวซุบซิบอีกแล้วแหละที่ได้หลุดออกมาแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีภาพด้วยนะครับ ก็คือภาพของการที่องค์กษัตริย์มาเลเซียเนี่ยท่านก็ได้บินไปแวะเวียนลูกชายของท่านนะครับอยู่ยังลอนดอนเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าณตอนนี้เนี่ยองค์สุลต่านเขาได้ยอมรับหรือยังว่าเด็กคนนี้นะครับได้เป็นลูกของเขา แต่ก็น่าจะยอมรับแหละ ถ้าไม่ยอมรับจะไปดูแลกันแบบกระนุ้งกระนิ้งกันถึงขนาดนั้นได้ยังไงนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าหากใครมีแฟนอาร์ตอะไรเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย